พลอยจะไปสัมภาษณ์งานใส่รองเท้าคู่นี้ดีไหม
หืม ดีเลยแหละ ว่าแต่แกสัมภาษณ์งานอาทิตย์หน้าไม่ใช่หรอ
เออใช่แต่ว่าฉันเตรียมไว้ก่อนน่ะ พอถึงเวลาจะได้
อ่ะ โอ๊ย โทษที วันนี้แดดมันแรงอ่ะ
นี่เอาไปเมื่อไหร่อ่ะมันคือเสื้อที่จะใส่ไปสัมภาษณ์งานนะ
ก่อนจะเอาของคนอื่นไปอ่ะคุณขออนุญาตก่อนไม่ใช่หรอ
โอ๊ย จะโวยวายอะไรนักหนาแค่เสื้อตัวเดียวเนี่ย เท่าไหร่เชียว อ่ะ เอาไป เฮ้ยรองเท้าสวยอ่ะ เหมาะกับฉันดีเนาะ ขอยืมใส่ไปเดทกับพี่ลีโอหน่อยนะ เดี๋ยวเอามาคืน
นี่เธอ
โอ๊ย รองเท้าเฮงซวยทำเท้าฉันเจ็บหมดแล้วเนี่ย
อุ๊ย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
วันซวยอะไรของฉันเนี่ย นี่เสื้อผ้าฉันหายไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าเห็นหมาข้างถนนหลายตัวไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยอ่ะ น่าสงสารเนาะ
นี่พวกเธอคิดจะทำบ้าอะไรอะ
ก็คิดว่าจะให้น้องใส่จนเละก่อน แล้วค่อยเอามาคืนไงล่ะ โอ๊ย หนวกหู ถ้าอยากจะกรี๊ดมากอ่ะ ก็ไปกรี๊ดแข่งกับหมาไป